มากินข้าวกัน เห็นพริกแล้วสยองเอง ไอเนี่ยหน่อไม้ฝรั่งต้ม เหมือนเป็นช่วงโคนมันอะค่ะ ฝรั่งเขากินไม่ไหว ใบกระเทียม ดิบดิบโลดดิบดิบจ้าดิบดิบ หวาน จิ้มดิบนี่แหละ หวาน แซ่บ กลิ่นกระเทียมนิด ไม่ค่อยฉุนค่ะกินได้ กินกับส้มตำนะอืม ผมอยู่กำละสิบบาท จ้างลูกเก็บ สอนลูกหาตังค์ เราว่า อาชีพ อาชีพค้าขายอะ ทำให้คนกล้า ลูกสาวเราเป็นคนขี้อาย อืมอร่อย ยังไม่ค่อยมีเพื่อน เราก็เลยมาสอนลูกสร้างตัวตน ในโลกออนไลน์ แต่ก็ไม่ได้บังคับนะ เหมือนค่อยๆให้เขาทำก่อนอะ แรกๆเราจะหัดให้เขาขาย โพสต์ขายเฉยๆ อืมอร่อยอ่ะ มันเป็นเด็กเนาะ อังโดนเพื่อนในห้องอะค่ะบูลลี่ คือน้องด้วยน้องอะ โตไว เป็นเด็กที่ผู้หญิงที่โตไว ก็เลยขาดความมั่นใจ โดนบูลลี่เข้าไปด้วย เรื่องพวกนี้ละเอียดอ่อนนะคะ สมัยเราเราก็เจอ แต่เราเข้มแข็งไงแต่ลูกเขาแบบ อ่อนไหวแล้วเนาะ บางบ้านก็อุดหนุนน้องบ้างนะคะ ผมจะพาน้องมาหัดไลฟ์สด นางอยากไลฟ์สดเหมือนกันนะแต่ว่าแบบ รอให้พร้อมก่อนนี้ก่อน อร่อย สุดท้ายละ อืม หยิบไม่ไหวละ <laughs> คลิปหน้ามาเจอกันใหม่เดี๋ยวจะมากินอวดอีก เลยเยอะเลย ลอง น่ะ ก้านมันอ่ะ เวลาเขาเอาไปทำกับข้าวเขาย่างเขาตัดออก เก็บมาแล้วก็ลอก มันก็จะ เหมือนคะน้าน่ะ มันหวาน หวานมาก น้ำลายแตก บายบาย